สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็มาวิ่งที่วัด อะไรนะวัด พระพุทธบาทภูพานคำนะครับที่ อำเภออุบลรัตน์นะครับเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้เป็นงานบุญ เราจะวิ่งขึ้นไปบน วัดนี่อยู่บนเขา ขึ้นไปเกณฑ์เก้าร้อยแล้วเราก็จะกลับลงมานะครับนี่รอบนึง ผมก็คาดหวังว่าอยากทำสักสิบรอบแต่งานนี้เนี่ยถ้าใครทำได้สามสิบเอ้ยทำได้สี่สิบสองรอบขึ้นไปถือว่าอัลตร้าแล้วจะได้เสื้อที่สวยงามมากนะครับ ผมก็เลยเอารองเท้ามากะจะเปลี่ยนทุกรอบ เพื่อจะมาดูว่ารองเท้าคู่ไหนมันจะ ยังไงอะ มันจะเอ้ยขึ้นเนินสนุกกว่ากันนะครับซึ่งก็ยังไงก็ลองดูขำๆสบายๆนะครับวันนี้ก็ ซี อี โอ มาด้วยแล้วก็ เอาเก้าอี้มานั่งกันนะครับ เริ่มตอนไหนก็ได้มีเวลาให้สามสิบสองชั่วโมงวิ่งไปนะครับวันนี้คือเช้าวันเสาร์วิ่งไปจนถึง บ่ายวันอาทิตย์นะครับ ก็ ขาเทรลต่างๆก็มากันนะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้สองรอบนะครับเอาเสื้อเหลืองกลับไป ซึ่งถ้าได้ห้า ห้าพีคห้ายอดก็ได้เสื้อสีขาว สิบยอดนี่ สีนี้ อ่าสิบห้าก็คือเกณฑ์ไปเท่านี้ใช่ไหมก็ได้ตัวนี้ยี่สิบนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสี่สิบสองนะครับก็จะได้ตัวนี้ อ่า โอ้ชันมากชันมาก ค่อยๆไปครับรอบแรกก็ทีมงานเขาจะเดินขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็ ค่อยๆไปนะครับ อ่า โอ้ชันมาก อ่า ไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูวิวไป โอ้โห นี่ผมวิ่งขึ้นมาเพื่อมาเก็บภาพพี่ๆเลยนะ เออ เอานำไปคนเดียวเลยครับ ลงไปแล้วฮะโอ้ อายแล้ว เหนื่อยเว้ย
อยู่ถ้ารอบเดียวจบอะ
ทุกก้าวย่างมันคือ มันคือการวิ่งขึ้นเนิน
เริ่มลดรอบแล้ว
ตอนแรกเล็งเล็งไว้สิบ
นู่น ข้างบน โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ป้ายเดี๋ยวป้ายก่อน
อู้วันนี้อากาศแย่มากเลยนะครับ เพราะว่า ฝุ่นควันเยอะมาก ผมเช็คค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เมื่อกี้ก่อนจะเริ่มวิ่งคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับ ซึ่งสูงมากฮะ ช่วงนี้ก็ ฝุ่นจริงๆพี่ ช่วงนี้ก็เผากันเยอะฮะ อ้อยครับ อ้อย ช่วงนี้ มาแล้วครับ นักเตะจากลิเวอร์พูลนะฮะ มาไกลจากอังกฤษนะครับ โอ้โหฮะ
พูดไม่ได้มีแต่ภาษามือ
โอ้ สุดยอดเลยฮะ กำลังแรงนะครับ ช่วงนี้ลิเวอร์พูล เอ้า ขึ้นมาถึงพระใหญ่แล้วนะครับ อู้ย เหนื่อย อย่างน้อยผมต้องเอาสองรอบให้ได้ครับ เพื่อได้เสื้อตัวหนึ่ง นะครับ
เอาไปตรงจุด checkpoint ข้างล่างเลยครับได้เลยครับ
รับไม้นี้เอาไปจุด checkpoint ข้างล่างนะครับ โอเค
ครับ อันนี้จะเป็น
โอ้เหนื่อย ยังไม่ลงครับ เรายังไม่ลง เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าข้างบนนี้มีอะไรบ้างก่อนที่ผมจะเหนื่อยเกินไป วันนี้ฝุ่นมากนะมองไม่เห็นอะไรเลย ข้างล่างนั้นคือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็นน้ำเป็นเขื่อนกว้างใหญ่ แต่มองไม่เห็นอะไรเลย หวังว่ารอบบ่ายๆจะเห็นนะ แล้วก็ นี่คือพระใหญ่ เอาเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะ ไปดูกับผู้จัดกันเลยครับ นี่ฮะ หลังองค์พระนะครับโอ้ยิ่งใหญ่มาก มองไปด้านนี้จะเป็นเขื่อน ไปดูด้านหน้ากันมี ข้างหน้ามีอ่า บันไดลงไปที่สวยมาก โอ้เสียดายมัน ฝุ่นมากนะ นี่ฮะมองลงไปนู้นเลยโอ้โหสวยนะ นู่นลงไปนู่น นู่นเลย สุดเลยฮะจนถึง บริเวณปล่อยมองไปยังเห็นรถผมขาวๆอยู่นู่นตรงนู้นเลย เราสามารถลงตรงนี้ได้นะครับ ลงไปถึงสุดๆนู่นเลย อันนี้คือถ้าใครได้มานะ ก็มาเที่ยวชมหน่อย อ่าโอ้วิวจริงมันสวยมากนะ แต่วันนี้มันขมุกขมัวจริงๆเลยนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า อ้าวลง ไปเอารอบที่สอง อย่างน้อยได้เสื้อก่อนนะฮะ อย่างน้อยได้เสื้อก่อน เจ้า ขอพูด Reebok แค่นั้นก่อนแล้วกันนะชื่อมันยาวนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ช่วยรับแรงได้ดีมาก โดยเฉพาะการวิ่งลงนะฮะ วิ่งขึ้นเนี่ย ก็ ไม่ได้ดีดเด้งอะไรมากช่วยเท่าไหร่ เพราะว่าวิ่งขึ้นนะนะ เดี๋ยวตัวนี้ไป checkpoint ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับ Reebok คู่นี้ ยอดเยี่ยมครับ นี่ครับนักวิ่งเจ้าถิ่นนะครับ ก็ขึ้นเป็นนะครับ แล้วเรามาลอกขาแดนเขานี่เจ้าถิ่นของจริงฮะ ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเนี่ยขาแรงมากันเพียบครับ เข้ามาที่จุด checkpoint โอเค แค่นี้มีแค่แค่นี้เขาก็จะเอาปักไว้ให้เราดูว่า เราไปมากี่รอบนะครับ แก้วน้ำของเราจะอยู่ในแถวนั้น อ่า แถวนั้น โอเค โอ้ย เหนื่อยแล้วว่ะเออเปลี่ยนรองเท้าครับ Speed Freak นี่ขาขึ้นนี่ ยอดเยี่ยมครับ เพราะว่าเบา ค่อนข้างเบา แล้วก็ ขึ้นได้รอบขาดีกว่า แน่นอนเวลาขึ้นเขาบางทีเราไม่ต้องการความดีดเด้งมากมาย ก็เบาไว้ก่อนแหละฮะ เฮ้ยที่สองของผมแล้วนะครับ ไปต่อ แม่สำหรับตอนวิ่งลงนะครับ Skechers Speed Freak เนี่ย ผมว่า คือถ้าเป็นเรื่องของเนิน การเก็บเนินเก็บเกณฑ์นะ ผมว่าแจ่ม จังหวะนี้ไม่ได้ต้องการความเร็วแล้ว ต้องการความเบา ผมอาจจะจัด รองเท้ามาผิดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ผมไปจัดคาร์บอนนุ่มเด้งซะเยอะ จริงๆ ผมน่าจะเน้นที่ความเบา นะฮะอาจจะพลาดไปละ ไม่เป็นไรก็สนุกไปกับ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ อ่ะรอบสอง วิ่ง แต่ละคนก็คุยกันไปนะครับ ว่าเหนื่อยมากเหนื่อยมาก นี่เข้าระยะเท่าไหร่แล้วเนี่ย เรากำลังจะ จบชอบรอบที่สามนะครับ ออนยอดเยี่ยมมาก ไอโคเนี่ยผมคิดว่า คือ ผมขอให้เก้าคะแนนไว้ก่อนนะถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเฮ้ยมีเสือเสือมาครับโอ้ มีเสือขึ้นเขามา มีหางด้วย น่ารักมากเลยฮะ อ่ะก็เป็นสีสันนะอ่ะเยี่ยมเลย สามรอบ อ่า เอานะฮะ ก็ นี่ครับ ขอขอบคุณ Suunto Nine Peak Pro อีกครั้งครับทำให้ผมรู้วัตต์ว่าเราวิ่งไปเนี่ยใช้วัตต์เท่าไหร่นะครับผ่านไปสามรอบแล้ว ใช้ส้นดันครับโอ้โหนี่ฮะคาร์บอน เอ็กซ์ สาม เหมือนกันเลยนะฮะคู่เดียวกันเลยแต่ทำไมเขาไปชิวมากเลย นี่ครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น Hoka One One Carbon เอ็กซ์ สาม นะครับ ซึ่งก็มีนักวิ่งอีกท่านที่ใช้เหมือนกันแต่เขาวิ่งฉิวเลยนะ ก็ อ่า ถ้าขึ้นเนินผมว่า ใช้ได้การสัมภาษณ์ลุงหนงนะครับ ลุงก็น่าจะหลายรอบแล้ว นี่ก็คือขาแรง รู้จักกันดีครับเอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ
เดินนานเดี๋ยว
เออ แกบอกอย่าเดินนานครับไปโอเคโอเค
ใช่จะสามนี่ค่ะ
สามแล้วครับน้องอะไรครับ
น้องโบค่ะ
น้องโบนะครับ น้องโบวันนี้คงจะประมาณยี่สิบรอบนะเป็นอย่างต่ำ
ตั้งมาค่ะ แต่ตอนนี้ลดแล้ว
เฮ้ย ยี่สิบนี่ไม่ธรรมดาแล้ว ก็
มาวันเดียวค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไปเลยครับ น้องเขาวิ่งเร็วฮะต้องปล่อยไปนะครับอย่าไปสู้นะอย่าไปสู้กับน้องเขา นะครับ
ก็อยากจะ
นักวิ่งอีกหนึ่งท่าน
ไปแล้วนะคะ แต่ขึ้นไม่ไหวแล้ว
อ่า มาในชุด เสื้อซาไกนะฮะแล้วก็ถุงเท้า Personal Best Adidas Pro สาม ครับแรงทั้งตัวเอา
โปค่ะ แต่ว่าคนไม่โป
เอา เฮ้ยคนก็ถือว่าเป็นผู้นำฝ่ายหญิงไปนะฮะ โอเค เราไปถึงยอดก่อนปล่อยน้องเข้าไป ไปแล้วจำไม่ได้
ถือไว้ตลอดเวลาเลยครับ
นี่ครับต้องเป็นลุงหนองนะรักโลกครับถือแก้วน้ำตัวเองไว้นะ
กำจนกรอบแล้วครับ
เออ ผมยังไม่ดื่มดีกว่านะครับ ไปต่อไปต่อ มีบริการฟองน้ำนิดหน่อย ก็พีคที่สี่แล้วครับ ขอบคุณโฮก้ามากนะครับสำหรับ Carbon เอ็กซ์ สาม ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใช้ได้เลยเอาไป แปดคะแนนครับ เจลพลังงานนะครับจาก บี ที ดับเบิลยู นะครับเอ้ยดีดีดีผมชอบยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยนะฮะ อ้าว บี ที ดับเบิลยู ขอบคุณมากนะครับครับป่าอยู่นะฮะระดับเทพโอ้โห อ่า ไปไปไป เอาโปรสามก็ ดีดเด้งดีนะครับถือว่าช่วยมากๆแล้วยอดเยี่ยมสำหรับการขึ้นเขาเอาไปแปดแต้มพอโอเคจบ เป็น Saucony Endorphin Pro สามครับ เบา ที่แตกต่างเลยนะครับอืมเบาๆอ่ะ เออ ซี โอ ฟื้นขึ้นมาแล้วนะฮะ เมื่อมันไม่มีคาร์บอนเนี่ย กล้ามเนื้อเท้าผมไม่เกร็งเท่าไหร่ ดีเลย เนี่ย โอ้ขาแรงวิ่งไม่อยู่จริงๆ อืม น้องเขาขาแรงครับต้องวิ่งดีมาก เนี่ยฮะ เออ แจ่ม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  รู้สึกว่าดีรู้สึกว่าดี เอาไปเลยเก้าแต้มครับสำหรับรองเท้า สายเทรนเนอร์แบบนี้ speed workout แบบนี้ เอามาวิ่งขึ้นเนินเอาไปเก้าแต้มเลยเยี่ยมมาก
เก้าสิบครับ
เกณฑ์รอบร้อยเก้าสิบเรารับไปร้อยแปดสิบนะครับหรือว่าจะไปที่โอ้โหนี่เลยสี่สอง peak เป็นไงครับคาดว่าจะประมาณเท่าไหร่ดีครับพี่ระดับเทพทางไกลแบบเรา
ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ขาจะอนุญาต
วิ่งได้ถึงสามสิบสองชั่วโมงนะครับก็เริ่มเจ็ดโมงเช้าก็ไปจบวันอาทิตย์เลยนะครับเอาใครจะมาตอนไหนก็มาอยากพักยังไงก็พักกลับบ้านไปนอนก็ได้ผมไปเปลี่ยนรองเท้าลุย รุ่นนี้ก็เป็น super shoe ของค่าย Altra เดี๋ยวไปลองกันว่าคู่นี้เป็นไงนะได้ไปเจ็ด peak แล้วอีกแค่สามนะลุย ป๋าอยู่นะรอบเท่าไหร่แล้วป๋า
รอบที่เก้าครับ
โอ้ป๋ารอบที่เก้าครับ สุดยอดนะนี่เราขึ้นมา เราจะรับไม้ที่เจ็ดนะ ขึ้นเขามาไม่เป็นภาระนะครับ rocker ค่อนข้างเยอะแต่ว่า หน้าเท้าสั้นนิดนึงนะ ขึ้นเขาลงเขาเนี่ย ชนหน้าเท้าได้ เพราะฉะนั้นต้องมัดเชือก รัดข้อดีๆนะครับ ก็นะ มีข้อดีมีข้อเสียครับสำหรับการวิ่งขึ้นเขานะ แล้วมากเยี่ยม แรงกระแทกน้อยดีครับเพราะว่าหนามาก แล้วก็ส้นนี่เยอะ มันก็ถึงพื้นเร็ว ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะครับ ถือว่าโอเค เอาไปแปดคะแนนครับเยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม พี่รอบที่เก้ากับผมเลย นี่ฮะขาขึ้นเราจะขึ้นแบบนี้นะฮะ โอ้โหมีวิ่งหนึ่งท่านนะถือว่าสุดยอดแล้วครับโอ้โหขิงกันมากเลยพี่ โอ้ สุดยอดสุดยอดนะ ขอเดินหน่อยแล้วกันนะครับเอ่อตอนนี้นะครับสำหรับผมนะฮะผ่านไปสองชั่วโมงห้าสิบนาที สองชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ย ไประยะไปได้สิบเจ็ดกิโลเองนะครับ เกณฑ์ก็เท่าไหร่อ่ะรอบละเก้าสิบ นี่เราขึ้นมาเก้าครั้ง ก็ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดเกณฑ์ไปแปดร้อยนะครับ โอ้ยทำทำไมวะ อ้าวอีหลีตอนนี้ก็ถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงนะพี่ อ่ากางเกงก็ต้องถอดนะ อ่ะลุย เก้ามาส่ง ไหนผมดูหน่อยดิผมได้กี่อันคุณโกงผมเปล่า ตรวจสอบหน่อยเว้ยไม่ไหวเว้ยเหนื่อย ไหนนี่ของผมใช่ไหมอ้าวของผมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบเว้ยเอาครบเว้ยนึกว่าเออโอเค เอาเว้ย เอาเว้ยเอาที่พี่เสกมาช่วยใส่รองเท้าให้นะฮะ
สนุก
ยินดีมาก
ดูสิครับใส่ยังไงหมดเนี่ย
เออก็ผมเลยรอบละคู่ไงแต่ว่าพี่เสกน่าจะครบเท่าไหร่สี่สิบสองแลบไหมสี่สิบสองพีคเอาหมดไหม
เอ่อก็ไปเรื่อยๆครับ
ผมว่าได้แน่พี่ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สิบห้าแล้วครับ
สิบห้าแล้วอ่ะอันนี้คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพี่เขาชอบตัวนี้นะฮะอ่าก็ แน่นอนความ stability มันดีเพราะว่ามันฐานมันกว้างนะครับฐานมันกว้าง
ใช่ครับ แต่แต่ถ้าตัวนี้มันต้องใช้ย่านความเร็วสูงนิดนึง มันถึงความ
อ่ะ
stability ถึงจะมา
อ่า on นะอ่าโอเค
อ่าเพราะว่าเพราะว่าส้นตัวเนี้ยมันมันจะบังคับให้เราลงหน้าเท้า
นี่ฮะตรงระดับสายความเร็วนะครับโหดจริงๆเอาเดี๋ยวไปดูแกว่าแกใส่ตัวนี้มาแกจะว่าไงนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบถ่ายตอนที่วิ่งสวนกับแกอ่ะ ผมเปลี่ยนมาเป็นอ่า Alpha Fly ครับจากค่าย Nike นะฮะ แม่จังหวะนี้ไม่ช่วยผมเท่าไหร่ครับในการขึ้นเนินขนาดนี้ ก็ แต่เรื่องการรับแรงกระแทกก็ดีครับ แต่ก็โอ้ พอเจอชันๆแบบนี้ จ่อยเหมือนกัน อ่าแต่ความนุ่มก็ต้องยอมรับครับว่านุ่ม ยุบนุ่มดี เออถนอมกล้ามเนื้อได้ดี อ้าว ว่ากันไป
เยี่ยมเลยครับเบาดี
เยี่ยมเหรอเบาดีเบาทุกคู่อ่ะพี่อ่ะ
เบาเบา
โอ้ สำหรับขาแรงนี่วิ่งได้ทุกคู่ฮะ Alpha Fly นะครับถ้าวิ่งลงก็ต้องลงไอ้ตรงดำๆเนี่ยตรงพื้นที่รับแรงกระแทกนะไม่งั้นถ้าไปลงส้นรับแรงกระแทกไม่ไหวยุบเลยเลย เอ้ารอบที่สิบจบไปครับ ผมก็บรรลุนะฮะ วัตถุประสงค์ละในการมาวันนี้นะฮะเก็บไปสิบยอด โอ้ สามชั่วโมงกว่าครับ เท่าไหร่วะ สามชั่วโมงยี่สิบนาทีครับ ก็ ระยะทางที่วิ่งไปนะฮะคือ ยี่สิบกิโลพอดี ยี่สิบกิโลพอดีเก็บไปสิบยอดโอ้เกณฑ์เก้าร้อยพอดีเออเพราะมันเกณฑ์รอบละเก้าสิบฮะ โอเค อ่ะ ขอบคุณมากครับทุกคนเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนะ